กาฬสินธุ์ ธรรมาภิบาลกาฬสินธุ์ลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างถนนจากงบประมาณของอบจ.กาฬสินธุ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น.นายสิทธิศักดิ์ ยนต์ตระกูล รองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะกรรมการธรรมาภิบาลและที่ปรึกษาประกอบด้วยนายชาญยุทธ โคตนนท์ พลตำรวจตรีมนตรีจรัลพงศ์นายสมบูรณ์นาสาทรนายคงเดชเฉิดสถิตย์นายสง่าสำเนียงนายจำลองเขจรกุลได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีตสาย กส.ถ. หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด บ้านหนองกุงศรีถึงบ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ระยะทาง สองจุดสี่เจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ตามแบบกองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งผู้ว่าจ้างคือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ กับผู้รับจ้างคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยกิจแมชชีนเนอรี่ จากราคา เก้าล้านเก้าแสน บาท ราคาที่ประมูลได้คือ เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นายเผ่าพงษ์เจริญธรรม วิศวกรโยธา และนายมานพชลุนรม ช่างสถาปนิก อบจ.กาฬสินธุ์กล่าวว่า ถนนเส้นนี้ใช้งบในการก่อสร้าง เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีต หนา สี่เซนติเมตร ซึ่งถนนเส้นนี้ได้ใช้งานมานานจนเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะมีรถบรรทุกอ้อย บรรทุกดิน วิ่งผ่านตลอด และที่ผ่านมาหลังก่อสร้างถนนเสร็จก็เกิดฝนตกหนักทำให้น้ำเอ่อท่วม เป็นเหตุให้พื้นผิวจราจรมีรอยร้าว และถนนยังอยู่ในช่วงประกัน จึงได้แจ้งให้ผู้รับจ้างมาซ่อมย่อยที่พื้นผิวถนน เรียบร้อยแล้ว การสัญจรก็ดำเนินได้ไปตามปกติ เพราะอยู่ในช่วงประกันรวม สอง ปีนายสิทธิศักดิ์ ยนต์ตระกูล รองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดี งบประมาณ เก้าล้านเก้าแสน บาท ประมูลได้ เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นโครงการที่ประมูลแล้ว ยังเหลืองบประมาณที่สามารถนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ โครงการนี้ระยะทาง สองจุดสี่เจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ช่วงที่ผ่านมานี้จะเกิดปัญหาจากน้ำเขื่อนหนุนขึ้นมา ทำให้ถนนเกิดความเสียหายบางส่วน และทราบว่าผู้รับเหมาก็ได้มาซ่อมบำรุงย่อยให้อยู่ในสภาพใช้งานได้เป็นปกติแล้ว แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าตรงจุดที่เรายืนอยู่นั้นติดกับเขื่อนลำปาว และฝั่งตรงข้ามถนนเส้นนี้ถ้าหากเป็นอำเภอกำมะลาไสยชาวบ้านก็จะทำนาปรังทั้งหมด ถ้าหากทำคลองส่งน้ำก็อาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างมหาศาล
ครับสองโลเจ็ดครับ แต่ว่าพื้นที่รับผิดชอบจริงๆสิบสองกิโลกว่าครับ
สิบสองโล
ก็ก็จะของงบแต่ละปีไปนะครับ
ยังยังอีกห่างไกลครับท่าน
อย่างอย่างจุดนี้เนี่ยมันอ่าทำแคปซีมาประมาณเกือบห้าปีแล้ว
นี่ทำไงถนนไม่พังทำไงเนี่ย
เกือบ
ทำไง
ครับ
พอพอขอเสร็จ ยังไงครับท่านเริ่มพังแล้ว
ถนนไม่พังทำไงควบคุมไงถนนไม่พัง
อ่า คือ
แนะนำหน่อย
เราเราก็ควบคุมงานตามตาม
ครับ
มันมันจะมีการควบคุมงาน ตามอ่าคล้ายๆว่ามีพชเป็นผู้ควบ
หมายความว่า
ครับ
ประมูลแล้ว
ครับ
ประมูลแล้วปกติมันปกติมันสิบล้านเก้าล้าน
ราคาประมูลแล้วปกติเก้าล้านเก้าครับอ่า
ต่ำมาต่ำประมูล
ครับประมูลแล้วเหลือเจ็ดล้านครับ
เก้าเก้าล้านเก้าเหลือ
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
ครับโดนประมูลออกไปสามสามล้าน
แต่แต่อย่างนี้บอก
ค่างาน
ก็
หายไปสามล้าน
สิบล้าน
ก็ก็ก็สังเกตผมว่านะถ้าประมูลต่ำเนี่ยวัตถุเท่าเดิมไหม
สิบล้านแปดแสน เท่าเดิมครับ
ต้องต้องตรวจสอบละเอียดอย่างเงี้ยเพราะมันมีปัญหาว่าผู้รับเหมาเนี่ยเขาต้องการเร่ง
ครับเท่าเดิมครับ
ตอนนี้
งานอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทำไงแล้วตอนนี้มันเสร็จแล้วนี่
ครับเท่าเดิมครับของอบจไม่ต้องห่วงพี่เจาะทุกเจาะทุกกระเบียดนิ้ว
แต่
ขออนุญาตเรียนนะครับบริเวณนี้ปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีมี ฝนตกหนักบริเวณเขื่อนลำปาวนะครับทีนี้ทำให้เกิดน้ำเอ่อ ท่วมถนน ทำให้ สภาพของผิวจราจรบางส่วนนี่มีรอยร้าวทีนี้ เนื่องจากถนนนี้ยังยังยังอยู่ในช่วงประกันนะครับก็ได้แจ้งให้ผู้รับจ้างเนี่ยมาซ่อมย่อยเพื่อป้องกัน ความชื้นหรือมีน้ำเข้าไปทำลายโครงสร้างนะครับแต่ปัจจุบันก็ได้ซ่อมย่อยเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถสัญจรได้ปกติ
งวดสุดท้ายวันที่เท่าไหร่เดือนไหน
นะครับผม อ่า
ที่
ถ้า
รับผิดชอบ
ช่วงช่วงประกันสุดท้าย
ไม่ใช่
ส่งงาน
งวดสุดท้ายที่รับงานเสร็จ
ส่งงานใช่ไหมครับ
รับ
อ่าวัน
จบงาน
รับงานรับงาน
จะได้รู้ว่า
อ่า
กรกฎาคม
เดือนสิบสองกรกฎาคมปี
ครับ
หกหกครับ ครับซึ่งปัจจุบันอยู่ในช่วงประกันสองปีนะครับครับผม
พี่ถามนิดนึงเนี่ยแล้วมันมันว้าวลงกว่าเดิมนั้นท่วมไหมมันท่วมไหม
เป็นเป็นน้ำเอ่อเข้าไปเหมือนกันครับท่าน
มันท่วมท่วมหนักกว่านี้เลย
ใช่ครับ
มันต่ำกว่าเยอะเลยเนี่ย
ครับผม
ใช่
แต่หนักกว่านี้อ่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องที่น้ำแรง
จะจะท่วมถึงเนินนั้นเลยครับ
นี่ท่วมมากี่เมตรขึ้นมาเนี่ยถึงเนินถนนเนี่ย
อ่า
น่าจะปิ่มครับน่าจะปิ่ม
นิดเดียวครับปิ่มปิ่มนิดเดียวครับแล้วก็ไหลไป
สามสิบเซน
ถึงแม้ก็แย่
ใช่ครับไม่ไม่ถึง
อ่า จำนวนงบประมาณเนี่ยเก้าล้านกว่าบาทครับผม
กำลังเก้า
แล้ว ครับเก้าล้านเก้าครับ
เข้ารัดเก้า
คราวนี้ได้ได้ดำเนินการ
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
จัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
ได้ผู้รับจ้าง
ในสัญญาจ้างเป็นเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อ่าใน ครับ วันโนบาทครับครับผม
บาทครับผม ครับ
ก็โดยมีเนื้องานเนาะ
อ่า โดยมีเนื้องานดังนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการ
ครับ
ก่อสร้าง ถนนแอสฟัลติก หนาสี่เซนนะครับโดยวิธี
ครับ
Pavement in Place Recycling นะครับผม ก็สายทางนี้ จุดนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นโครงการจะอยู่ช่วงกมที่สามหกหกสามห้านะครับจุดจุดก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ
คงไม่ใช่พังพังมาที่เราดูมานะ
ท่านเห็นไหมครับที่ที่ผ่านมานะครับผมใช่ครับ
คงยังไม่พังนะ
ตัวตัวตัวนั้นจะเป็นจุดที่ขอสนับสนุนงบประมาณในปีหกแปดต่อไปครับ
ใช่ครับ อืมครับ
ตัวตัวที่
ตัวตัวที่อยู่ระหว่าง
ตัวที่ตัวที่ท่านขี่
ที่ท่านที่มันอาจจะมีช่วงช่วงหลุมนะครับ
ใช่ใช่ครับครับครับ
ปีนี้อย่างที่ผ่าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับจะเป็นปีหกแปดใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราก็ของงบประมาณปีหกแปดไปนะครับ
ซ่อมใช่ไหม
ครับครับผม
เป็นเป็นเป็นลักษณะ
ก็จะดำเนินการในในใน
เป็นลักษณะเป็นดำเนินการ
พังเพราะอะไรครับพังเพราะอะไร
ส่วน
เนื่องจากว่าเดิมทีนี่อาจจะเป็นถนนเส้นทาง
มันเป็น มันเป็นการใช้งานที่มานานแล้วครับ
ใช้งาน
กี่ปีแล้วตั้ง
ท่าน น่าจะเกือบ สี่ห้าปีแล้วครับ
ครับ
ตัวนั้นครับ
รถไฟวิ่งมาหรือไม่ใช่
มีส่วนครับท่าน
แถวนี้มีรถอ้อยรถมัน
รถอ้อยรถบรรทุกดินครับเป็นบ่อดินครับท่านแถวนี้
แล้วก็มีบรรทุกดินวิ่งครับครับครับท่าน
ท่านประธานเปียกกำลังผมจะรถอ้อยอยู่เนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่ง
ยิ่งยิ่งนี้ยิ่งยิ่งจะเป็นลานตาช่างเลยครับท่าน
สนใจอ้อยมากเลยเนี่ย
ครับช่วงช่วงปลายสายนี่ก็จะมีครับ
ตาช่างอ้อยตาช่างมันครับ
ทีนี้พี่
หนัก
มันเกิน
ไอ
เลยครับ
ไง
ถนนเนี่ย
ครับ
ตอนถนนพื้นเดิมเนี่ย มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ
ครับ
ครับ แล้วเวลาเวลาเราแอสฟัลติกเนี่ยเราไม่ได้บดอัด
ดินมันอ่อน
ใช่ครับ เราไม่ได้บดอัดตรงหลุม คือเราจะปูแอสฟัลติกไปตามตามตามไอ้นี่เลยมันถนนใช่ครับ
ปูกบไปเลย
ใช่
ใช่
ใช่ครับท่านครับครับผมครับ
ใช่ใช่
ถึงเป็นอย่างนี้
เรามาดูโครงการก็เป็นโครงการที่ดีนะครับงบประมาณประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านนะครับ ประมูลได้เจ็ด ล้านหนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประมูลแล้วเหลืองบประมาณเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ ได้ เส้นทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำเขื่อนขึ้นมา ก็ผู้รับเหมาก็มาซ่อมบำรุง ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับ ตรงนี้เราติดเขื่อนนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นแถวกำลาไสย ก็จะเป็นนาปังเกือบทั้งหมดแล้ว
หนับอัง ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยถ้ามีงบประมาณนะครับ มาลงสำหรับทำ คลองส่งน้ำเนี่ยจะจะได้ประโยชน์ให้กับชาวบ้านได้มหาศาลนะครับ
ข่าวทีวี news24 กาฬสินธุ์สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวอนงนาสาธรรายงาน